ฝนตกแล้วทำทันรอด จ้อยเอ้ย ข้าวหมดไหมน่ะ ไม่หมดเดี๋ยวเข้าไปไว้ข้างในลูกปะ ฝนมานี่แล้วเนี่ย ตกถ้ำนี่ละ จ้อย จ้อยข้าวหมดไหมลูกไปแม่เอาไปไว้ในข้างในให้ปะ นะ แม่ไปไว้ข้างในดีกว่าฝนมานี่แล้ว ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวน้ำลงข้าวหมด เดี๋ยวน้ำลงข้าวหมดเลยเนี่ย อดกินเลย อึ๊บ ไปมาไว้นี่ มาวางไว้นี่ นู่นนอนตรงไหนเนี่ย มา จ้อยนอนตรงไหน แม่วางไว้นี่นะเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนมันตกนะข้าวไว้เนี่ย มึงจะไปดื้อนะ นอนตรงไหนเนี่ย ก็นอนตรงนี้ถ้าที่เก่าบุญทิ้งกวาดก็ไม่มีกวาด ไม่กวาด กวาดหักไม่กวาด หล่นหมดแล้ว จ้อยนอนตรงนี้เหรอจ้อยเหรอ ไม่กวาดฮะ ที่เยอะแยะไม่ไปไปปิวเข้ามาในบ้านเขา มานี่ลูกมา ไปยืนอะไรนู่นล่ะ มานี่เร็ว แม่ไปบ้านแล้วแม่กวาดให้ก่อน เร็วๆ มันจะไปไม้ อิ่มก็อิ่มอยากกินให้หมดก็อยากกลัวฝนตก แน่ไว้ในร่มแล้วไม่ต้องกลัวละหิวเมื่อไรค่อยกิน ไปไหน ไปกินข้าวนู้น อ้าว มันชอบจังเลยชอบทุ่งข้าวเนี่ย เอาไปทำอะไรนะ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว ชอบเอาทุ่งไปเลีย อยากลงน้ำ แต่กับข้าว วายฝนมาแล้วจ้อยฝนมาแล้วแม่ไปแล้ววะ จ้อย จ้อยฝนตก แดดแจ่เลยฝนทำไมตก จ้อย ฝนลงเม็ดแม่ไปแล้ว ฝนลงเม็ดมานี่แล้ว ฝนมานี่แล้วลงเม็ดย่อยๆเลย เดี๋ยวลงไม่ได้ทาง